รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุวินเทจนะฮะตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับ สภาพสวยนะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะฮะ ไฟ DC 6 โวลต์นะฮะ มีช่องไฟ DC 6 โวลต์เสียบได้นะฮะ ในนี้ลองแล้ว ใส่ถ่านได้นะฮะ ถ่านไฟฉาย 4 ก้อนนะฮะ ล้างถ่านสะอาดนะฮะ อันนี้ก็ลองแล้วนะครับ ผมใส่ถ่านลองให้เรียบร้อยนะฮะ ล้างถ่านสะอาด ตัวนี้ Made in Japan นะครับ ภาพสวยมาก สภาพเสียงดีฮะสายพานใหม่เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะฮะ นี้โมเดล RQ-535 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบเลย ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ เป็นวินเทจนะครับทดสอบระบบวิทยุ วิทยุน่าจะถึงประมาณคลื่น 99 เมกะเฮิรตซ์นะ
โอ้ยลิงปลอม นะฮะ
ฮะ
ว่าไทยไปกับกองทัพบก
สวัสดีครับผม
อันนี้ 90 นะฮะ
ในแพทย์
ตอนนี้ก็วุ่นวายแล้วนะครับ
น่าถึง 94
วุฒิศักดิ์
จะอยู่ยังไงจะไปสวนสัตว์หรือจะไปยังไงตรงนี้อะไรเนี่ย
95 เมกะเฮิรตซ์ประมาณนี้มีช่องไมค์ในตัวนะฮะ โทนปรับได้ปกติเลยนะฮะ
โอ้ ปัญหาเยอะจริงๆครับเฉพาะปัญหาคนอย่างเดียวนี่ก็เวียนหัวแล้ว นะฮะ
เดี๋ยวผมทดสอบระบบอัดนะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
เกริ่นนำไปแล้วนะครับว่ามีการแข่งขันกอล์ฟ
เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ
ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายเลย
นี่ฮะคลื่นนี้คือคลื่น 99 เมกะเฮิรตซ์นะฮะถึง
ซึ่งถ้า
99 เมกะเฮิรตซ์นะ
การแข่งขันกอล์ฟเนี่ยก็จะมีนักกอล์ฟสุภาพสตรีของไทยเนี่ย ลงแข่งขันด้วยนะครับ
ตัวนี้มีช่องเสียบหูฟังกับช่องไมค์นะฮะ
นะฮะ
หูฟังเสียบออกปกตินะครับ
แม่โชว์ฟอร์มดีครับเป็นการแข่งขันกอล์ฟ
เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะฮะ
หญิงเป็นเมเจอร์แรกของ
เสาไม่หักไม่งอเลยนะครับ
ปีด้วย
ทดสอบฟังระบบอัดนะครับ
ของไทยเนี่ย
นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้จากวิทยุนะฮะ
ลงแข่งขันด้วยนะครับนะฮะ แม่โชว์ฟอร์มดีครับเป็นการแข่งขันกอล์ฟ
เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะ
หญิงเป็นเมเจอร์แรกของ
ตัวนี้สายพานใหม่เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะกอหน้ากอหลังได้ปกตินะฮะ
ปีด้วยนะครับ
เลเวล แบตเตอรี่ติดปกติเดี๋ยวทดสอบฟังระบบ เทปนะครับ
上手な方がいい。
นี่ฮะเทป
今夜
ก็หน้าก็หลังได้ปกติทุกอย่างนะฮะ
はタバコの先に火をつけて
เสียงแน่นฮะโทนปรับได้ปกตินะฮะ
くれた人絡めた指が定めのように心許す。北の酒場通りには。
โอเคนะครับครับ